เป็นโมเมนต์สุดซึ้งกลางเวทีคอนเสิร์ต Cover Night Live Starlight and Moonshine หลังน้องแอลลี่ อชิรยา นิติพล ลูกสาวของอ่ำอมรินทร์นำเพลงไม่ตลกเลยของพ่ออ่ำมาร้องบนเวที แต่แอลลี่กลับปล่อยโฮบนเวที ไม่สามารถร้องต่อไปได้จนจบเพลงทำให้พ่ออ่ำต้องวิ่งขึ้นมาช่วยร้องเพลงจนจบ ท่ามกลางแฟนคลับที่ตกใจ และกลายเป็นโมเมนต์ที่ทำให้ผู้ชมซึ้งไปตามๆกัน แอลลี่เปิดใจกลางเวทีว่า กลัวร้องแล้วไม่เพราะ กลัวร้องแล้วจะร้องไห้ ก็เลยไม่ร้องเพลงนี้ให้พ่อเลย ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ร้องเพลงพ่อครั้งแรก ร้องไห้เลย พ่อมาดูด้วย เหตุผลที่ไม่กล้าร้อง เพราะกลัวร้องไม่เหมือนพ่อ โถลูก อยากเห็นพ่อลูกร่วมเฟรมกันอีกเยอะๆ เป็นแฟนคลับพ่อ แล้วมาเป็นแฟนคลับลูกต่อเลย ฟินมาก